ไอ้ส้นตีน จะไว้ทำเหี้ยอะไรคนอย่างนี้ ต้องให้มันตุยสมใจไอ้ป่าเก่งเนี่ยนะฮะ ทุเรศเหลือเกินไอ้ส้นตีนไปยิงผู้หญิง เขาไม่รู้เรื่องเลยผู้หญิงเขาไปกับเพื่อนไปกินหมูกระทะกัน ไอ้เหี้ยนี่ไปยิงเขาไอ้สปายนี่นะครับแล้วมาประกาศจะสู้ตำรวจ ผมก็ไม่รู้ชุดไหนไปจับนะครับ ตามจับนะ แหมมึงเช็ค รู้แล้วนะครับผมรู้ไม่อยากพูดให้คนร้ายมันรู้ตัวไอ้พวกโง่ๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะรู้ตัวแล้วมันจะหนีได้ตำรวจเช็คได้แล้วว่าอยู่จุดนั้นน่ะ มึงใจเย็นหน่อยได้ไหมว่าน้อง เวลาจะเข้าไปจับเนี่ยพอรู้จุดแล้วแห่ไปล้อมเลยแล้วมันก็จับได้ นะครับ จับได้แบบนี้ ถ้าภาษาผมเนี่ยเขาเรียกว่าจับได้แบบสุนัขจิ้งจอก คือรู้จุดคนร้ายอยู่บ้านนี้แล้วนะครับจุดนี้มันขึ้นตรงนี้แล้ว แห่ไปเลยนะครับปิดล้อมซอย จับแบบสุนัขจิ้งจอกจับเป็นฝูงนะครับจับเป็นฝูง นะครับจับเป็นฝูง แห่เข้าไปนะครับ ถ้ามันโดดบ้านหนีโดดเข้าป่าไปก็วุ่นวายเลยนะครับ ถ้าเป็นผม ที่ทำงานมานะ ผมจะเข้าไปแบบเสือ นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปขายผลไม้ แฝงตัวเข้าไป เห็นหน้ารู้เป็นไอ้สปายแน่แสดงตัวไอ้สปายแล้วมันก็ทำท่าจะชักข้าวหลามมาแล้วก็ปุ๊บวิสามันได้เลย นะครับ เข้าไปเยอะมันจะไปสู้หาอะไรแล้วมันก็ปากเก่งไปอย่างนั้นเนี่ยเด็กนะครับ ผมจะเข้าอย่างนี้ครับ คนสองคนนะครับบางที เอารถปิกอัพเข้าไป รับมีดไหมครับรับมีดไหมครับเล่มละ5 บาทเล่มละ5 บาทนั่งรับนะครับไปรับมีดถ้าถึงตรงนั้นก็แฝงตัวเข้าไป แล้วเราแสดงตัวนะครับ แสดงตัว หยุดนี่ตำรวจมันจะตกใจชักข้าวหลาม พอชักข้าวหลามเราก็ซัดหงายท้อง ก็ได้วิสามัน นะครับ ไอ้พวกที่ปากเก่งนี่ต้องเอาให้มันจบๆนะครับปากเก่งนี่เอาให้มันจบๆทุเรศเหลือเกินไอ้ส้นตีนไปยิงผู้หญิง เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วยังจะนั่น แล้วก็ มึงก็ไม่โทรบอกกูด้วยผมไม่รู้ไปจับได้ที่กาญจนบุรีผู้กำกับมานะไปลูกน้องผมไปจับด้วยหรือเปล่าไม่รู้ มึงน่าจะบอกกูนะ ใจเย็นครับ มันยังไม่ได้หนีออกสังขบุรีไม่ได้ออกไปแนวชายแดนนะครับ ต้องให้มันตุยสมใจไอ้ปากเก่งเนี่ยนะฮะ ไอ้สปายไงที่ไปยิงผู้หญิง นะครับที่ไปยิงผู้หญิง เขาไปกินหมูกระทะเด็ก นะครับ เด็ก มันไม่เข้าท่า สู้ไม่สู้แต่ปากเก่งเนี่ยนะครับ ไอ้พวกปากเก่งนี่ต้องเอาให้จบนะผมยังไม่ได้เช็คเลยว่าใครไปจับนะครับ ถ้า ไอ้ณมันเป็นผู้กำกับสืบจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ไปจับได้ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีถ้าไอ้ณไปจับนะไอ้ส้นตีน จะไว้ทำเหี้ยอะไรคนอย่างนี้ นะครับ คือคนร้ายหนีไปการเนี่ยถือว่าเขาหนีไปตุย นะครับ ถ้าจังหวะวันหยุดดีว่าผมมาถือศีลนะถ้าผมไปที่ไร่องุ่นนะแล้วมึงหนีไปตรงนั้นนะลูกน้องบอกผมก็จะไปร่วมจับกับเขาด้วยนะครับ ร่วมจับกับเขาด้วย นะครับยังพอมีแรงอยู่ยังพอมีความคล่องตัวอยู่บ้างถึงจะแก่ๆอย่างเงี้ย จะไป ดำเนินการให้ นะครับในฐานะผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานนะครับ ถ้าผมจัดการเรียบร้อยท่านก็รับความดีความชอบไป นะฮะ ผมถือว่าผมตื่นเต้นด้วยผมได้เล่นเกมนะครับได้เล่นเกมเสี่ยงทาย นะฮะ ได้เล่นเกมเสี่ยงทาย เสื่องหนีไปการ นะครับ ผม ถ้าต่อยกันผมสู้เขาไม่ได้แล้วครับ วิ่งแข่งกันเนี่ยผมสู้เด็กๆไม่ได้วิ่ง100 เมตรแข่งกันเนี่ยหนึ่งเราแพ้เด็กๆเราแพ้เด็กๆแน่นะครับกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แพ้เด็กๆเฮ้ย100 เมตรเนี่ยมาวิ่งแข่งกันเนี่ยผมว่าผมยังสู้ท่านได้นะ วิ่ง100 เมตรนะแต่ถ้าวิ่งกิโลหนึ่ง2 กิโลอย่างเงี้ยนะครับ2 กิโลนี่ก็พอได้นะ แต่ถ้าวิ่งมาราธอนอย่างนั้นไม่ไหวนะครับ วิดพื้นแข่งกันอย่างเงี้ยได้ดันพื้นนะครับดันพื้นซิทอัพแข่งกันอย่างเงี้ยได้ผมว่า ตอนผมจะเกษียณเขาทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ย ผมยังชนะพวกน้องๆเด็กๆเลยนะครับมาไอ้พวกนี้ไม่ค่อยออกกำลังกายกันนะครับมา นะฮะ แต่ว่าข้าวหลามเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่เนี่ยสมดุลกัน มันอยู่ที่ความเร็วความแม่นนะครับอยู่ที่ความเร็วความแม่นนะ ก็ตื่นเต้นดีเราก็ชอบนะเราชอบอย่างนี้ซะด้วยนะครับแล้วเราได้เปรียบ ตรงไหนรู้ไหมเราใช้ชีวิตมา70ปีแล้วผ่านการใช้ชีวิตมา70ปีแล้วถ้าจะตุยไปละผมก็เหลือเวลาอีก10ปีผมก็ตุยแล้วแต่มึงเนี่ยอายุ20กว่า30กว่ามึงยังต้อง มีต้นทุนอีกตั้ง 30-40 ปีเราได้เปรียบนะครับใจก็เลยจะนิ่งกว่านะครับ ตอนนี้ที่สู้ไม่ได้คือสายตา เวลาจะยิงข้าวหลามเนี่ย ถ้าถอดอย่างเงี้ยมันแบ่งศูนย์ไม่ได้เลย <laughs> มันแบ่งยอดศูนย์หน้าบาศูนย์หลังแบ่งซ้ายแบ่งขวาไม่ได้เลยครับแบ่งไม่ได้เลย แบ่งไม่ได้เลยนะครับ ผมเหยียดแขนอย่างนี้จะเบลอเลยต้องเข้ามานิดนึงต้องงอแขนมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันพอมองเห็นบ้างนะฮะ จะใส่แว่นมันก็ทุเรศอะใส่แว่นยิงปืนอะ ผมแข่งแต่ในระบบการต่อสู้ นะครับ ไม่ได้ไปแข่งยิงเป้ากระดาษเลยมันไม่ ฟีลลิ่งมันไม่ได้อะไปยิงเป้ากระดาษเนี่ยมันไม่มันอะมันไม่มันอะนะฮะมันไม่มันอะ ไปยิงในสนามกับยิงในป่าในเขาผมชอบยิงในป่าในเขานะครับไม่ชอบยิงเป้ากระดาษในสนามอย่างนี้ครับ ที่ไม่ชอบ เนี่ยเพราะว่าข้างๆมันมีข้าวหลามเราระแวงอะว่าไอ้ห่ามึงหันไปทางเป้าหรือมึงหันมาทางกูหรือเปล่าวะมันเกิดความระแวงนะครับ เกิดความระแวงเกิดความระแวงนะฮะมา สมาธิไม่มีนะฮะ ถ้าไปในสนามทุกครั้งไปในสนามยิงปืนผมจะพก44แมกนัม ตัวสั้นไว้ที่เอวตลอดเวลาเลย นะครับ ผมกลัว มันจะไปซ้อมกันส่วนใหญ่มันจะเอา9 มม 11 มมไปซ้อมนะครับ ผม ก็เอาไปซ้อมแล้วแต่ผมเอาไปซ้อม11 มม 9 มม หรือ357ไปซ้อมแต่ที่ มาร์กไว้ดวลเลยคือจุด44ที่เอวเนี่ยนะครับถ้ามีอะไรก็ปัดเข้ามาก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้าไปอ่ะให้ตุยกันไปทั้งคู่อ่ะ